สวัสดีครับ ผมสุเมธ มามาตย์ หัวหน้าแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ ตอนนี้เราก็จะมาว่าในส่วนของการคำนวณเพื่อที่จะเลือกใช้อุปกรณ์ให้มันเหมาะสมนะฮะกับลักษณะของเครื่องมือทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว device หรือว่าตัวอุปกรณ์คอน sumer ทั้งหลายหรือเครื่องใช้ 2 ก็คือตัว อินเวอร์เตอร์ 3 ก็คือตัวอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการให้พลังงานก็คือตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์ นี่คือทั้งหมดที่เราจะว่ากันในตอนนี้ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่า พลังงาน ทั้งหลายนี่ฮะมันจะถูกแลกด้วยพลังงาน จากพลังงานหนึ่งที่เราอยากได้ก็ต้องไปแลกกับอีกพลังงานหนึ่ง กำลังไฟฟ้าแลกเป็นความเย็น อันนี้ก็คือตัว Air Condition นะฮะ Air Condition หรือพัดลมอะไรประมาณนี้นี่คือการแลกกัน ถ้าพลังงานไฟฟ้าที่เราไม่สามารถผลิตเองได้ เราก็ต้องไปซื้อ เราก็ต้องไปปั่น เราก็ต้องไปหามา หรือพลังงานไฟฟ้าแลกเป็นแสงสว่าง นี่คือการแปลเปลี่ยน เอาพลังงานหนึ่งไปแลกกับอีกพลังงานหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นกระบวนการในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการแปลเปลี่ยนเพื่อที่จะเก็บพลังงานส่วนหนึ่งเอาไว้ นี่คือการ บริหารและก็จัดการพลังงานนะฮะ ก่อนที่เราจะ ทำการรู้จักกับระบบของการใช้พลังงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวกำเนิดหรือตัวใช้พลังงานนะฮะเรามาทำความเข้าใจอุปกรณ์อยู่ 4 ตัวก่อนไอ้4ตัวเนี่ยคือสาระหลักสำคัญที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่า device ก็คือตัวใช้พลังงาน ดังนั้นกระบวนการลักษณะแบบนี้จะขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ device ของเราหรืออุปกรณ์ consumer ของเรานั้น เราใช้ การเปลี่ยนแปลงพลังงานลักษณะแบบไหน ข้อที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่คือตัวพักเก็บพลังงานที่ง่ายที่สุดในปัจจุบัน แบตเตอรี่ไม่ได้เป็น ลักษณะของอุปกรณ์ที่ทำงานในลักษณะ action เพราะว่ากระบวนการในการ action หลักๆก็คือการนำขดลวดมาตัดสนามแม่เหล็ก หรือสนามแม่เหล็กตัดสนามขดลวด กระบวนการในลักษณะแบบนี้ฮะมันจะเกิดไฟฟ้าขึ้นมา ถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยโอกาสที่จะเกิดการ action เนี่ย มันน้อยหรือเกือบจะไม่มีเลยนะฮะ action ก็แค่กระบวนการของการทำปฏิกิริยาเคมีนะฮะอย่างเช่นแบตเตอรี่ที่เก็บด้วยระบบ lead acid ก็คือตัวเซลล์ตะกั่วมันก็ทำงานระหว่างเจ้าตัวแผ่นธาตุทองแดงข้างในกับแผ่นตะกั่วแล้วก็เอาน้ำกรดมาเป็นตัวจัดการเพื่อที่จะทำให้พลังงานมันมีขึ้นนี่คือตัวอย่างที่จะให้เห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งในการเก็บพลังงานเพราะฉะนั้นพลังงานไฟฟ้าก็คือตัวกลางตัวหนึ่งที่จะแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นตัวที่3ก็ว่าด้วยโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็คือตัวแปลงพลังงานชนิดหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกับเจ้าตัว device ก็คือนำพลังงานไฟฟ้าแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนเป็นแสงสว่างเป็นอะไรเยอะแยะมากมายแต่โซลาร์เซลล์เนี่ยมันแปลเปลี่ยนจากพลังงานแสงสว่างนะฮะที่เป็นลักษณะแสง UV ที่ได้มาจากดวงอาทิตย์แล้วแปลเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้า แต่กระบวนการของโซลาร์เซลล์เราไม่สามารถที่จะเก็บได้ ไฟที่ได้จากโซลาร์เซลล์ก็คือเหมือนกับไฟที่เกิดจากเครื่องปั่นไฟหรือไฟที่เกิดจากระบบการผลิตไฟฟ้าในลักษณะแบบอื่นอุปกรณ์ตัวต่อมาก็คือตัวอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็คือตัวกลางเหมือนกันตัวกลางที่จะทำให้ระบบการใช้ไฟฟ้าจากอุปกรณ์ device ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีตัวอินเวอร์เตอร์ไม่มีตัวกลางลักษณะแบบนี้เนี่ยอุปกรณ์ device ของเราไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวี มีการใช้ไฟที่ไม่เหมือนกัน มีการใช้ไฟที่ไม่เหมือนกันระบบเนี่ยเมื่อไม่มีการใช้ไฟที่เหมือนกันเนี่ยโอกาสที่เราจะทำเป็นมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างลำบากมากดังนั้นกระบวนการในการสร้างมาตรฐานของการไฟฟ้าเนี่ยในเมืองไทยก็คือ220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นใครที่จะผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่ยังไงหรือเก็บไฟฟ้าอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องวิ่งเข้าไปที่มาตรฐาน220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ถ้าเราได้ concept ในเรื่องของ220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์แล้วเนี่ยเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวตอบสนองเรื่องของสร้างมาตรฐานตัวนี้เอาไว้ อุปกรณ์ตัวต่อมาตัว device ตัวอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเวลาเราซื้อมาปั๊บ มันบอกอะไรบ้าง 1. กำลังไฟหลังเครื่อง สมมุติว่า 300 W 300 W ก็คือ 300 วัตต์ เพราะฉะนั้นมันใช้กำลังงาน 300 วัตต์ต่อชั่วโมงไม่ได้หมายความว่าเสียบปึ๊กมันกิน 300 วัตต์เลยไม่ใช่และก็อย่างที่2ที่ ต้องติดไว้ตัว nameplate ก็คือแรงดันที่ใช้ อันนี้คือสำคัญนะฮะไม่ได้หมายความว่าเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นมือสองจากญี่ปุ่นหรือนำเครื่องเข้ามาจากเมืองนอกแล้วเราไม่รู้เข้ามาถึงปั๊บเห็นปลั๊กเหมือนกันเสียบจึ้งเกิดการเสียหายได้ดังนั้นต้องดูให้ดีเรื่องของแรงดันส่วนที่3อุปกรณ์ไฟฟ้าที่จำเป็นจะต้องบอกก็คือกระแสแต่ถ้าสมมุติว่าบอกแรงดันกับบอกกำลังมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถหากระแสได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่ากำลังมีค่าเท่ากับกระแสคูณด้วยแรงดันถ้าสมมุติว่าเราต้องการหากระแสก็ปิดตัวกระแสออกก็ กำลังหารด้วยแรงดันมันก็จะออกมาเป็นกระแสโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นกระแสจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่จะต้องมี2ตัวหลักก็คือตัวกำลังแล้วก็ตัวแรงดันนี่คือมาตรฐานมก.จะต้องมีตามอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัว และตัวต่อมาแบตเตอรี่บอกอะไรเราบ้าง อย่างที่หนึ่งที่แบตเตอรี่ต้องบอกเลยก็คือชนิดของแบตเตอรี่อย่างที่ อยู่ใกล้ผมเนี่ยฮะนี่คือแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟต ทำไมเราต้องบอกว่ามันเป็นลิเธียมฟอสเฟตถ้าบอกว่าลิเธียมฟอสเฟตมาตรฐานของลิเธียมฟอสเฟตเราก็รู้แล้วว่าในแต่ละเซลล์เนี่ยมันมีไฟอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน มันก็ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ 3.2 โวลต์แล้วมันจะกลายเป็น 3.6 3.7 โวลต์แหละ เห็นไหมแบตเตอรี่มันเป็นตัวบ่งบอกแต่ถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่ที่มาจากตะกั่วแล้วก็ทองแดงแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแบตเตอรี่ก้อนละ 12 โวลต์ หรือเซลล์หนึ่งมีค่าเท่ากับ 2 โวลต์ก็นับรูใส่น้ำกลั่นเอาถ้ารูใส่น้ำกลั่น 6 ก็คูณ 2 เข้าไปก็มีค่าเท่ากับ 12 โวลต์นั่นคือกระบวนการชนิดของแบตเตอรี่มีความสำคัญอย่างมากนะครับอย่างที่ 2 บอกอะไรสำหรับแบตเตอรี่กระแส นะครับกระแสที่จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกที่มันสามารถทำได้ ถ้าสมมุติว่า มีแบตเตอรี่มา1ก้อนมีแต่ไฟแต่ไม่มีกระแสอย่างเงี้ยเราจะเอาไปสตาร์ทรถคันหนึ่งต้องการกระแสเท่าไหร่ในการสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมีสเปคอยู่1เรื่อง สรุปว่าเราไม่สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่ทุกตัวไปสตาร์ทรถได้ แล้วเราก็ไม่สามารถเอาแบตเตอรี่ทุกก้อนไปชาร์จกับ ลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไปได้ กระบวนการกระแสที่จะจ่ายเนี่ยมันบอกเป็น ชั่วโมง สมมุติว่าแบตเตอรี่ก้อนนั้นบอกว่า100 แอมป์ต่อชั่วโมง สรุปว่าเราสามารถจ่ายกระแสได้100 แอมป์และก็หมดภายใน1ชั่วโมง ไอ้นั้นคือสเปคสูงสุด 100% ของมัน แต่แบตเตอรี่แบบเซลล์ตะกั่วเนี่ย ใช้ได้ 100% หรือเปล่านะฮะแบตเตอรี่แบบตะกั่วเนี่ยอย่างเก่งก็ใช้ได้แค่ประมาณ 40% เนี่ยถือว่าหืดขึ้นคอแล้ว เพราะฉะนั้นใน 1 ชั่วโมงมันบอกว่าใช้ได้100 แอมป์อย่างเงี้ยโอกาสใช้ได้ถึง100 แอมป์ใน 1 ชั่วโมงได้ไหมไม่ได้อย่างน้อยๆก็ได้แค่ประมาณ 20 นาทีหมดแล้วเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการเก็บของมันเนี่ยมันไม่ได้ เทียบที่ 100% แต่ถ้าแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะใช้งานได้มากกว่าแบตเตอรี่แบบเซลล์ตะกั่วเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะลักษณะแบบฟอสเฟตเนี่ยมันใช้ได้ถึง 6-70% ถ้าสมมุติว่ากระบวนการเวลาเราไปใช้ที่มีเสถียรภาพสูงๆเนี่ยแบตเตอรี่แบบตะกั่วเนี่ยถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพต่ำที่สุดในปัจจุบันนะฮะถ้าสมมุติว่าใครจะใช้ลักษณะแบบนั้นก็ต้องยกระดับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เป็นตัว Deep Cycle นะครับ Deep Cycle นี่ก็ข้างในมันก็จะเป็นเจล แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เอามาจัดการแก้ไขที่ปัญหามันเกิดขึ้นกับเซลล์ตะกั่วโดยปกติเซลล์ตะกั่วโดยปกติเนี่ยมันจะใส่ตัวน้ำกรดลงไปแต่ Deep Gel เนี่ยมันจะใส่ความเป็นเจลเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะระเหยมันจะอะไรมันค่อนข้างน้อยมันก็เลยกลายเป็นแบตเตอรี่แห้งที่ไม่มี ตัวสารละลายที่เป็นของเหลวแบบจัดๆลงไปแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะใช้ได้ ยาวนานหรือเปล่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างที่3แบตเตอรี่ก็จะบอกแรงดันว่าแบตเตอรี่1ก้อนนี่ฮะมีแรงดันประมาณเท่าไหร่ที่เราจะเอาไปใช้เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่1ก้อนก้อนนี้เราก็คำนวณได้ทันทีว่า1ชุดนี่ฮะ8ก้อนนี่ฮะ8เซลล์พอ8เซลล์8 3 24มันก็ สามารถจ่ายกำลังได้ที่24โวลต์ที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วดังนั้น กระบวนการ3เรื่องเนี่ยเราจะต้องเช็คกับแบตเตอรี่ให้ได้ว่าแบตเตอรี่เป็นชนิดไหนนะครับกระแสที่จ่ายออกมาในแบตเตอรี่ชนิดนั้นเนี่ยมีค่ากี่แอมป์และแรงดันที่ใช้ในแบตเตอรี่ก้อนนั้นที่มันสามารถเอาไปจ่ายได้เนี่ยมีค่ากี่โวลต์เรื่องต่อมาโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์หรือแผง PV ตัวนี้ฮะ เจ้าตัวโซลาร์เซลล์หรือแผง PV เนี่ยมันก็จะมีสเปคของแต่ละตัวว่าเป็นตัวกำหนดมีอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยโซลาร์เซลล์มันเหมาะกับการใช้งานของเราหรือไม่นะครับ มันมี 4 เรื่องนะครับที่เราจะจำเป็นจะต้องรู้ในส่วนของโซลาร์เซลล์ อย่างที่ 1 ก็คือชนิดของโซลาร์เซลล์ ชนิดของโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าไอ้เจ้าตัวโซลาร์เซลล์ชนิดนั้นมันผลิตไฟได้เท่าไหร่กำลังที่ออกมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าอากาศมันเย็นนะฮะคุณภาพของสัญญาณคุณภาพของไฟที่ผลิตออกมาเป็นยังไงถ้าอากาศร้อนคุณภาพของไฟของสัญญาณที่ผลิตออกมาเป็นยังไงถ้าสมมุติว่า แผงเวลาเขาทดลองนะฮะเขาทดลองที่อุณหภูมิไม่เกิน 25 องศา แต่ความเป็นจริงในบ้านเราทำได้ไหมฮะยิ่งอยู่กลางแดดอย่างเนี้ยโอกาสที่อุณหภูมิสูงเนี่ยมันจะมีสูงมากพออุณหภูมิสูงขึ้นประสิทธิภาพของ กำลังงานที่ได้เนี่ยมันก็จะต่ำลงดังนั้นยังไงก็จะไม่เต็มแล้วไฟมันจะออกช่วงไหนดีที่สุดถ้าสมมุติว่าทั้งปีเนี่ยโอกาสที่เราจะได้พลังงานสูงสุด จากเจ้าตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงพฤศจิกาธันวามกราจนไปถึงเข้ากุมภาแต่พอเลยจากนั้นไปเนี่ยอากาศมันเริ่มร้อนจัดมันจะทำให้ชั่วโมงในการผลิตไฟเนี่ย สั้นลงเวลาแดดเปรี้ยงๆเนี่ยโอกาสที่เราจะผลิตไฟได้สูงๆเนี่ยมันจะลำบากมากเพราะว่ามันจะผกผันกับเจ้าตัวอุณหภูมิยิ่งอุณหภูมิสูงกำลังก็ยิ่งลดต่ำลงมาเพราะฉะนั้นชนิดที่ใช้ดีที่สุดในเมืองไทยก็มีอยู่2รุ่น monocrystalline กับ polycrystalline poly ราคาจะถูกกว่า monocrystalline ตัวที่ 2กำลังของแผงโดยปกติที่ติดในลักษณะของการใช้งานตามบ้านเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ 50 วัตต์แผงเล็กๆ 50 วัตต์ 125 วัตต์ แล้วก็ 175 วัตต์ 225 วัตต์ ขึ้นไปเรื่อยๆแผงที่อยู่ข้างผมเนี่ยฮะเป็นแผง 330 วัตต์วัสดุที่เอามาทำเป็นแบบ polycrystalline อย่างที่2นะฮะก็คือกำลังที่มันบอกว่าในตัวนี้ก็คือ 330 วัตต์แต่ถามว่ามันทำได้เต็มไหมฮะ ไม่เต็ม ผมเคยวัดได้สูงสุดที่มันเต็มก็อยู่ในช่วงสักประมาณ9โมง10โมงช่วงนี้ฮะกำลังก็ค่อนข้างสูงได้ถึง 320 วัตต์ 330 วัตต์เพราะกระแสจ่ายมาประมาณ 9 แอมป์นะครับ 8 แอมป์ 9 แอมป์อยู่ประมาณเนี้ยฮะนั่นคือเต็มที่ตัวที่ 3 กระแสผมบอกแล้วเมื่อกี้ว่ากระแสที่มันสามารถจ่ายได้ กำลังวัตต์เป็นตัวบ่งบอกอยู่ เกือบทั้งหมดอยู่ในนั้นเกือบทั้งหมดอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นแรงดันและก็กระแสพอเราวัดแรงดันเรารู้เลยว่ากระแสมันเท่าไหร่โดยประมาณเอาเราเช็คได้ทันทีเพราะอะไรฮะเพราะว่ากำลังวัตต์มันเป็นตัวบ่งบอกอยู่เมื่อเรารู้ P นะครับขา ค่า I เราก็รู้ได้เพราะเราวัดแรงดันเอา แรงดันที่บอกคือแรงดันที่มันจ่ายไฟออกมา เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 4 เรื่อง สาระหลักสำคัญในการอ่าน nameplate เพื่อที่จะเอามาใช้งานในการคำนวณค่าทั้งหลายนะฮะ 1 ชนิด 2 กำลังวัตต์ 3 กระแส 4 แรงดันนะครับ มีอยู่ 4 เรื่อง ตัวต่อมาคืออินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ลักษณะแต่ละแบบของอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งาน ที่ให้ดูเนี่ยนี่คือ 1 ตัวของอินเวอร์เตอร์ที่มี ขายตามท้องตลาดที่เป็นลักษณะของอินเวอร์เตอร์แบบ pure ๆ ไม่มีอุปกรณ์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวนี้ไม่มี ระบบการชาร์จ ไม่มีระบบอะไร เอาไฟจากแบตเตอรี่อัดเข้าไปปั๊บก็ออก 220 โวลต์เลยไอ้นี่คือ เจ้าตัว อินเวอร์เตอร์โดยทั่วไป ราคาพวกนี้ค่อนข้างถูกอินเวอร์เตอร์ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์อีกลักษณะหนึ่งนะฮะที่มีการปรุงแต่งมีการเสริมระบบเข้าไป ก็คือมีวงจรชาร์จเข้าไป มีวงจร ATS เข้าไป เพื่อที่จะสับไฟว่าตอนนี้ไฟมันใช้เป็นไฟฟ้าของตามบ้าน หรือใช้แผงโซลาร์เซลล์หรือ ดึงไฟมาจากแบตเตอรี่อันนี้ก็ซับซ้อนขึ้นไปนิดหนึ่งเขาเรียกว่าไฮบริดแล้วอินเวอร์เตอร์อีกลักษณะหนึ่งซึ่งผมไม่มีมาแสดงก็คืออินเวอร์เตอร์แบบ on grid อินเวอร์เตอร์แบบ on grid ก็คืออินเวอร์เตอร์ที่ใช้ร่วมกับสายของการไฟฟ้า พวกนี้ถ้า มีพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ปั๊บมันก็จ่ายไฟให้กับการไฟฟ้า เราเหมือนกับใช้ไฟของตัวเองไปด้วย ใช้ของการไฟฟ้าไปด้วย ถ้าเราใช้ไม่พอ จากแผงโซลาร์เซลล์ของเรา มันก็ดึงไฟจากการไฟฟ้ามา แต่ถ้าสมมุติว่า ไฟของการไฟฟ้าดับโซลาร์เซลล์ของเราก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะมัน sync กันนะครับ นั่นคืออินเวอร์เตอร์อีกลักษณะหนึ่ง อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะมี 4 เรื่องเหมือนกันที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราใช้งานเหมาะสมหรือไม่ แบบที่1นะฮะก็คือชนิดของอินเวอร์เตอร์ตามที่ผมบอกไปแล้วเมื่อตะกี้อินเวอร์เตอร์มี 3-4 ชนิด เราก็ต้องดึงมา 1 เรื่องเพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับเรา เรื่องที่ 2 ที่เราจะต้องคำนึงถึงเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ก็คือกำลังวัตต์ทำไมต้องคำนึงถึงกำลังวัตต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยเพื่อที่จะไปตอบสนองเจ้าตัว device หรืออุปกรณ์ที่จะ ใช้งานไฟฟ้านี่แหละฮะดังนั้นกำลังวัตต์เนี่ยมันก็จะต้องไปตอบสนองเจ้าตัว device ตัวนั้น ตัวที่ 3 กระแสที่สามารถจ่ายได้ แต่เราจะต้องรู้ว่ากระแสเนี่ยสมควรที่จะเป็นเท่าไหร่กับอุปกรณ์แต่ละชนิดแต่ละแบบ อย่างเช่นตัวเบรกเกอร์พวกนี้ฮะเบรกเกอร์พวกนี้ส่วนมากก็ไม่ได้บอกกำลังวัตต์บอกแค่กระแสว่ากระแสที่ใช้เนี่ยมันเท่าไหร่ นี่คืออุปกรณ์บางตัว ดังนั้นเราก็จะต้องมีเรื่องของพวกนี้นะฮะตัวที่ 4 ของสเปคอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือแรงดันที่มันสามารถรับได้ ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าแรงดันที่ ยิงเข้าอินเวอร์เตอร์นี่ฮะหรือป้อนเข้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นหลากหลายรูปแบบ มันไม่ได้เป็นมาตรฐานว่าต้องเป็น ไฟตรง 12 โวลต์นะไฟตรง 24 โวลต์นะไฟตรง 48 โวลต์ 72 โวลต์ไม่เกี่ยว ดังนั้นกระบวนการในการใช้งานของอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราต้องเข้าใจในเรื่องนี้อยู่พอสมควร ถ้าสมมุติว่าผมยกตัวอย่างเจ้าตัวนี้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จ่ายกำลังงานได้ 1,000 วัตต์แบบ pure sine input เนี่ยฮะ 24 โวลต์ ถ้าสมมุติว่าเราเอา 12 โวลต์ใส่เข้าไปใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับมันไม่ตรงสเปคของมันนะครับไอ้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันตัวข้างหน้านี่ฮะตัวนี้ DC เท่าไหร่ 24 โวลต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเอา 12 โวลต์ใส่ไปได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าอินเวอร์เตอร์บางรุ่นนะฮะมันสามารถต่อไฟได้ 48 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้ 36 โวลต์ก็ได้ไอ้นั้นอีกลักษณะหนึ่ง แต่ตัวนี้คือสาระสำคัญ เวลาเราซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยเราต้องไปอ่าน nameplate มันให้ดีว่ามันเหมาะสมกับเราหรือไม่ ถ้า 24 โวลต์เนี่ยเราต้องใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อน ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบตะกั่วโดยปกติ 2 ก้อน แต่ถ้าเราทำแบตเตอรี่แพ็คแบบนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะเรากำหนดแล้วว่ากระบวนการในการสร้างแบตเตอรี่เพื่อที่ใช้กับอุปกรณ์พวกนี้เท่านั้น นี่คือความสะดวกในการประกอบแบตเตอรี่ อุปกรณ์พลังงานผมเน้นย้ำนะฮะว่า 3 เรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึง เรื่องที่ 1 ก็คือกำลังวัตต์กำลังวัตต์หรือ P ตรงท้ายด้วย P ก็คือตัว W แค่มี P อยู่ข้างหน้า P เท่ากับ 300 W ก็คือกำลังวัตต์ที่ใช้ในเครื่องเครื่องนั้น ต่อชั่วโมงมีค่า 300 วัตต์โดยประมาณนะครับ อาจจะ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าอุปกรณ์มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ นี่คือตัวที่ 1 ส่วนตัวที่ 2 ก็ว่าด้วยเรื่องของแรงดัน แรงดันเนี่ยก็ขึ้นต้นด้วย E แล้วก็ไปจบด้วย V อย่างเช่น E 220 โวลต์ ตัวหลังก็คือ V อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือ I กระแสแทนด้วย I และก็ลงท้ายด้วย A เพราะฉะนั้น 3 เรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหลักสำคัญที่จะนำมาคำนวณพลังงานไฟฟ้าที่ได้จากสูตร P เท่ากับ E คูณ I กระบวนการพลังงานไฟฟ้าที่ใช้เนี่ยเขาคำนวณเป็นชั่วโมง สมมุติว่าไออุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนั้นมีกำลังเขียนไว้หน้าเครื่องว่า 400 วัตต์ เราใช้ 12 ชั่วโมง ก็เอา 400 วัตต์คูณด้วย 12 ก็จะได้เท่ากับ 4,800 วัตต์ 4,800 วัตต์ เวลาเราคิดเป็นจำนวนเงิน เราคิดยังไง เราก็เอา 1,000 ไปหารก็ได้เท่ากับ 4.8 4.8 เอาค่าไฟฟ้าไปคูณ ค่าไฟฟ้าไปคูณหน่วยละ 5 บาท 5 4 20 ก็ประมาณ 20 บาทเศษๆโดยประมาณต่อวัน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะประหยัดไฟ 20 บาท 30 บาทต่อวันเนี่ย ก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 400 วัตต์ไปใส่ 1 แผง แล้วก็อาจจะมีแบตเตอรี่หรือไม่มีก็ได้นะฮะ อันนี้เราก็จะประหยัดไฟฟ้าโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ตัวต่อมากำลังจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่บอกอะไร แบตเตอรี่ก็คือบอกแรงดัน บอกมาเป็นแรงดัน และก็อีกตัวหนึ่งที่เราบอกตั้งแต่ต้นก็คือกระแส เพราะฉะนั้นเราหากำลังวัตต์จากเจ้าตัวที่มันแปะอยู่หน้าเครื่อง แปะอยู่หน้าแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 100 แอมป์ ก็เอา 12 โวลต์คูณกับ 100 แอมป์มีค่าเท่ากับ 1,200 วัตต์ แบตเตอรี่ 1 ก้อนจ่ายไฟ 1,200 วัตต์ สรุปว่าเอาแบตเตอรี่ก้อนนั้นไปจ่ายให้กับเจ้าตัวเมื่อตะกี้เนี่ยฮะ มันได้ประมาณ 2 ชั่วโมง ถ้ามันทำงานเต็มที่ แต่ความเป็นจริงมันได้ถึงหรือเปล่า ไม่ถึง เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่แบบเซลล์ตะกั่วนะฮะ มันใช้ได้แค่ประมาณ 20-30% เอง เพราะฉะนั้น 20-30% เอง มันก็อย่างดีก็ได้แค่ประมาณ ชั่วโมงเดียว ตัวโซลาร์เซลล์ P นะครับ P เท่ากับอะไร P เท่ากับ V คูณ I มันบอกแล้วว่า P ตัวเนี้ยสมมุติว่าตัวนี้แล้วกันนะครับ 330 วัตต์ 330 วัตต์ แรงดันที่ผลิตออกมาได้ประมาณ 40 โวลต์ 40 โวลต์กระแส 8 แอมป์กำลังงานที่ได้ก็คือ 320 วัตต์ ของแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ นั่นคือเต็มที่ของมันแล้ว นี่คือกรณีที่ไม่มีโหลด พอมีโหลดปั๊บแรงดันมันก็จะตกลงมาอีก แล้วโหลดมันก็จะขึ้นอยู่กับแสงความเข้มของแสงอีก นี่คือการผลิตไฟฟ้าโดยใช้ตัวโซลาร์เซลล์มันมีข้อกำหนดไว้ค่อนข้างเยอะ ตัวต่อมาอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ฮะ อินเวอร์เตอร์ในลักษณะแบบนี้ที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ย โดยทั่วไปเวลาเราไปคำนวณเพื่อที่จะใช้งานส่วนมากนะครับ ส่วนมากก็เอากำลังสูงสุดของมันเนี่ยหาร 2 เอาไว้เพื่ออะไร เพื่อ save เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์อย่างเช่นเรามีอุปกรณ์อยู่ 1 ตัวกินกำลังงาน 400 วัตต์เวลามันเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันกิน 400 วัตต์เลยหรือเปล่าไม่ใช่มัน overshoot ขึ้นไปเห็นไหมเวลาเราสตาร์ทมอเตอร์ตามที่บ้านทั้งหลายเนี่ยไฟวืบเลยนั่นคือการกินกระแสอย่างมหาศาลถ้าสมมุติว่าไอ้เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยมีค่า 1,000 วัตต์เสร็จแล้วเราเอา load ที่มีค่า 1,000 วัตต์มาใส่มันสตาร์ทไม่รอดหรอกครับนะครับมันก็อยู่นิ่งๆเงียบๆของมันนั่นแหละฮะหรือไม่ก็บางทีกดจึ้งพังเลยเพราะว่ามันรับไม่ได้นะครับดังนั้นมันก็ต้องเผื่อไว้ 2 เท่าโดยประมาณที่จะ save อุปกรณ์พวกนี้นะครับเวลาช่วงสตาร์ทมันจะได้สบายสบายหน่อยเราสตาร์ทผ่านอินเวอร์เตอร์ก็คือไปเปลี่ยนค่าพลังงานเสียใหม่ไอ้ตัวนี้ 1,000 วัตต์ก็สามารถ peak ได้แค่ 500 วัตต์เท่านั้นตัวนี้กระบวนการในการใช้อินเวอร์เตอร์ในลักษณะแบบนี้สมมุติว่าตัวนี้ 2,400 วัตต์กำลังงานที่มันสามารถจ่ายได้แต่ว่าเวลาเราเอาไปใช้จริงๆเราไม่สามารถที่จะเอา 2,400 วัตต์อัดเข้าไปโอกาสพังสูงมากดังนั้นก็สามารถใช้ได้ที่ประมาณ 1,200 วัตต์นั่นคือนิ่มๆเลยมันสามารถใช้ได้สบายเพราะฉะนั้นเวลาต่อเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ ต้นทางปลายทางอุปกรณ์ทั้งหมดตามที่ผมกล่าวมาแล้ว ดังนั้นลักษณะที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโหลดมีอยู่ด้วยกัน 3 ลักษณะนะครับลักษณะที่ 1 ก็คือลักษณะของอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ pure อย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์พวก switching พวกทีวีพวกอะไรประมาณนี้นี่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ pure ถ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ pure นี่โอกาสสตาร์ทเนี่ยมันมีเหมือนกันแต่มันสั้นดังนั้นกระบวนการในการทำงานของ switching แล้วก็เวลาเสียบเข้าอินเวอร์เตอร์เนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับมัน overshoot ขึ้นไปเร็วชึกขึ้นไปเนี่ยมันเกือบจะมองไม่เห็นเลยแล้วมันก็ตกลงมาใช้งานเป็นปกติยกตัวอย่างสังเกตง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราเปิดทีวีเครื่องใหญ่ๆในอดีตนะฮะในอดีตเปิดชึกมันกินไฟเยอะไฟก็ฟิตนิดหนึ่งแต่ปัจจุบันเป็นไงฮะเปิดชึกเกือบจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือการเปลี่ยนแปลงจากยุคอดีตจนถึงปัจจุบันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟน้อยที่สุดดูอุปกรณ์ที่ 2 อุปกรณ์ที่มีลักษณะของการทำงานแบบขดลวดอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีการ overshoot แบบสตาร์ทแบบเหมือนเมื่อตะกี้มันกินเท่าไหร่มันก็เท่านั้นนะฮะผมยกตัวอย่างตัวฮีตเตอร์ทำความร้อนหรือไม่ก็ กระติกน้ำร้อนนะครับพวกกระติกน้ำร้อนพวกเตาไฟฟ้า พวกอะไรประมาณนี้ถ้าสมมติว่าเสียบเท่าไหร่มันกินเท่าไหร่มันก็จะใช้เท่านั้นเลยมันไม่มีการ overshoot มันไม่มีการแกว่งอะไรใดๆนี่คือโหลดชนิดที่2โหลดชนิดที่3ก็คือโหลดชนิดมอเตอร์โหลดชนิดมอเตอร์เนี่ยมันมีการ overshoot ที่ค่อนข้างมากพอทะยานขึ้นไปปั๊บมันก็จะไต่อยู่พักหนึ่งที่จะให้มอเตอร์มันวิ่งนิ่งก่อนพอนิ่งเสร็จแล้วกระแสมันก็จะตกลงกำลังมันก็จะตกลงอะไรประมาณนี้การคำนวณกำลังงานเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะว่าในส่วนของแอปพลิเคชันเอาลักษณะแบบนี้ไปคำนวณเพื่อที่จะให้เห็นว่าการดึงอุปกรณ์มาใช้ในแต่ละส่วนในแต่ละเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะลงในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งดูอุปกรณ์พื้นฐานนะฮะ พวกเบรกเกอร์ถ้าสมมุติว่าเป็นเบรกเกอร์ ลักษณะการใช้ไฟ DC มันก็จะมีขั้วค่อนข้างชัดเจนแต่ถ้าเป็นแบบ DC เนี่ยมันก็จะไม่มีขั้ว แล้วสายที่เราจะใช้นะครับถ้าเป็นลักษณะของโซล่านะครับมันก็จะเป็นสาย2ชั้นเป็นทองแดงหรือเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวนำอยู่ข้างในมันถูกคั่นไว้ด้วยซีลชั้นหนึ่งแล้วก็ซีลอีกชั้นหนึ่งเพื่ออะไรครับเพราะสายพวกนี้เนี่ยมันต้องการทนแรงดันนะครับในการ arc วิ่งเข้ามานะครับไฟ DC นี่ค่อนข้างอันตรายนะฮะเวลาสูงๆโอกาสที่มันจะดูดมากกว่าไฟ AC เนี่ยมันมีสูงนะครับไฟโดยปกตินะฮะ100 กว่าโวลต์200 โวลต์เนี่ยฮะ arc ขึ้นไปเนี่ยไฟขึ้นเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยซีลไว้ค่อนข้างหนาแน่นอยู่พอสมควรนี่คือความลำบากของกระบวนการในการใช้เครื่องมือสำหรับอุปกรณ์ที่เป็นโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นเจ้าตัวปลั๊กก็เหมือนกันปลั๊กพวกนี้ก็จะเป็นปลั๊กพิเศษมันก็จะมีความห่างอยู่แล้วก็ข้างในมันก็จะมีเจ้าตัว conductor นะครับเป็นตัวนำในลักษณะแบบนี้เวลาเราเสียบเข้าไปโอกาสที่จะผิดเนี่ยค่อนข้างต่ำนี่คือเจ้าตัวพวก solar plug ทั้งหลายนะครับนี่ เพราะนั้นกระบวนการเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับมันมีที่ล็อกนะครับ นี่ฮะมันมีกระบวนการลักษณะแบบนี้แล้วสายเนี่ยก็ค่อนข้างแม่นยำดังนั้นกระบวนการอุปกรณ์เนี่ยมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ safety อยู่พอสมควรแล้วอุปกรณ์ที่ลืมไม่ได้ตัวสุดท้ายก็คือ ground rod นะครับ ground rod เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเจ้าตัวโซลาร์เซลล์มันอยู่ข้างบนเพราะนั้นระบบการล่อฟ้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจำเป็นทั้งหมดที่กล่าวมาก็ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับแล้วก็อายุการใช้งานของอุปกรณ์ในแต่ละตัวเป็นหลักตอนหน้าก็จะว่าในส่วนของการสร้างแอปพลิเคชันว่าเราจะเอาสูตรพวกนี้ฮะที่ได้จากตอนนี้ไปสร้างแอปพลิเคชันกันนะครับเจอกันตอนหน้าขอบคุณมากครับผม